สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมาทำ เราจะมาต้มยาว่านชักมดลูกกันค่ะ ที่เราดองเอาไว้ได้ประมาณสามเดือนแล้วค่ะ อันนี้ลูกสาวคลอดลูกก็เลยจะต้ม ยาว่านชักมดลูกให้ลูกสาวทานค่ะ เพราะว่า คลอดลูกเนี่ยว่านชักมดลูกนี่จะ ช่วยขับน้ำคาวปลาให้มดลูกเข้าอู่ ให้มดลูกเข้าอู่เร็ว ขับน้ำคาวปลาแล้วก็ ทำให้ ระบบภายในของผู้หญิงเนี่ย คือ ดีขึ้นแล้วก็ฮอร์โมน จากตัวยาเนี่ยจะช่วยให้ อะไรที่เราแบบ ไม่ดีเนี่ยมันจะกลับมา ดีมาเต่งตึงขึ้นมาเลยค่ะ อันนี้ดองได้ประมาณ สามเดือน สามเดือนตอนเดือนแรกไปชิมดูนี่ขมมากเลยค่ะ แต่ตอนนี้ชิมดูนี่ เปรี้ยวเหมือนไวน์เปรี้ยวมาก ถ้าหกเดือนนี่ก็คงจะ เปรี้ยวมากกว่านี้อีก นี่เราก็จะมา ต้มทำยา ว่านชักมดลูกให้ลูกสาวซึ่งคลอดลูก ให้เขาได้ทานกัน เราก็จะมาตัก ตักออกไปต้มค่ะ คนวัยทองก็กินดีนะคะ คนวัยทองคน เด็กพอเริ่มตั้งแต่วัยรุ่นจนถึงวัยทอง กินดีหมดเลยค่ะ ขับน้ำข้าวปลา เราใส่น้ำไปแล้ว ใส่น้ำไปแล้ว เข้าตัว แล้วเราก็ใส่น้ำผึ้งนะคะ น้ำผึ้งนี้ใส่หมดขวดเลยค่ะ ใส่น้ำผึ้งแล้วเราก็จะเอาไปต้มเคี่ยวไฟอ่อนๆค่ะ แล้วเวลาต้มยานี่ ยา โบราณเนี่ยต้องใช้หม้อสแตนเลสนะคะ แล้วเราก็จะไปเคี่ยวไฟอ่อนๆค่ะ เคี่ยวไฟอ่อนๆ สักชั่วโมงหนึ่งเราก็ ทานได้แล้วค่ะ ทำไม่ยากค่ะง่ายๆ ลองทำดูนะคะ เราไม่ต้องไปซื้อแพงๆเราซื้อมา หมักดองเองแล้วเราก็ พอได้เวลาสามเดือนหกเดือนเราก็ ทำทานกันเลยค่ะ คนที่เป็นวัยทอง ผู้หญิงกินได้ทั้งนั้นเลยค่ะที่ รอบเดือนมาไม่ปกติ มดลูกไม่ดีอะไรเงี้ยเกี่ยวกับระบบภายในผู้หญิงกินได้ดีหมดเลยค่ะ ตกขาวอะไรพวกเนี้ย ตกขาว ข้างในมดลูกอะไรไม่ดี ทานลอง ทำว่านชักมดลูกลองดูตามคลิปหนึ่งคลิปสองนี่เลยค่ะ ทานดีแล้วจะ เราเราก็ บอกกันต่อไป เราไม่ต้องไปซื้อแพงๆมาทานเพราะบางทีเราก็ตังค์ไม่ค่อยมี อันไหนที่มัน ประหยัดได้เราก็ทำแล้วก็ทานได้ทั้งบ้านเลย สำหรับผู้หญิงนะคะ ถ้าเป็นผู้ชายต้องเป็นกระชายดำค่ะ ต้องเอากระชายดำมา ผู้ชายนี่กระชายดำมาหมักเหมือนกันนะคะสามเดือนหกเดือนก็มาต้มแบบนี้ค่ะ เพราะผู้ชายกินแล้วก็ บำรุงฮอร์โมนเพศชายกินแล้วก็ปึงปัง อันนี้ของผู้หญิงนะคะของผู้ชายทานไม่ได้ค่ะทานได้เฉพาะผู้หญิง ทานเป็นทานก็ประมาณ ถ้าเราทาน ยาต้มว่านชักมดลูกเนี่ยเราก็ทานก่อนประจำเดือนมาประมาณสิบวันนะคะ สมมุติประจำเดือนจะมาวันที่ยี่สิบ เราก็ทานก่อนสิบวันเลยค่ะพอประจำเดือนมาเราก็ไม่ต้องทานนะคะหยุดทานเลย ให้ประจำเดือนมาให้หมดแล้วก็ไว้ทานเดือนหน้าต่อไป ไม่ต้องไปทานทุกวันทั้งเดือนนะคะทานแค่ก่อนประจำเดือนมาสักสิบวันก็พอ เราก็จะไม่ปวดหลังปวดเอวไม่ ไม่ปวดท้องมีเมนก็ไม่ปวดท้อง ลองทำดูเลยค่ะทานดูแล้วจะรู้ว่าดีจริงๆอันนี้ พอยาหมดก็ต้องไปหาน้ำผึ้งมาทำต่อเลยค่ะ ทานประจำ รู้สึกว่า ดีมาก ก็ เดี๋ยวเราจะเอาไปเคี่ยวนะคะพอเราเทนี่หมดเราก็จะไปเคี่ยวในน้ำ ในในไฟที่ไม่แรงมากค่ะ ค่อยๆเบาๆนะคะเดี๋ยวเรากลับไปดูตอนที่เราเคี่ยวอีกทีนะคะ ค่ะเราก็จะ ตั้งน้ำต้ม ไปประมาณหนึ่งชั่วโมงอะค่ะค่อยๆเอาไฟเบาๆนะคะ ไม่ต้องเร่งไฟแรง ไฟเบาๆให้เขาเดือด ก็ประมาณหนึ่งชั่วโมงก็ทานได้แล้วค่ะ ก็จะได้ ยาว่านชักมดลูก ไปทานได้แล้ว ดีมากเลยค่ะ ลองทำดูนะคะ นี้เราก็จะเคี่ยวทิ้งไว้อีกหนึ่งชั่วโมงนะคะ พอต้มเสร็จแล้วเราก็ เราก็จะมากรอง กรองแล้วก็ทานได้เลยค่ะ เพราะบางทีมันมีเศษเศษของ ว่านอยู่อย่างเงี้ย เดี๋ยวพอต้มเสร็จแล้วก็มากรองก็รับประทานได้นะคะ นี้ ดีเลยก็เลยต้องบอกต่อกันค่ะ แก้วกาแฟประมาณแก้วกาแฟเท่านี้นะคะ สิบวันก่อนประจำเดือนมา สิบวันก่อนประจำเดือนมา พอประจำเดือนมาเราก็หยุดทาน ก็เดือนหน้าค่อยทานใหม่ สิบวัน ไม่ต้องไปทานทุกวันนะคะ หลังอาหารตอนเช้า วันละแก้ว แก้วกาแฟนะคะ
สวัสดีครับขอบคุณที่รับชมครัวแล้วแต่แม่นะคะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ติดตามเราด้วยนะคะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย